เริ่มเลยนะ อาทิตย์
วันนี้มาร่วมงาน
อาเทส
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ ครับผมวันนี้มาร่วมงาน Central The Ultimate Watch Fair นะครับ ก็สนุกมากๆครับ แล้วก็ได้เดินดูนาฬิกาหลายรุ่นเลยที่ผมแบบเออมีเล็งๆไว้บ้างนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเออมาร่วมงานนี้นะครับ เพราะว่างานเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่งานขายขายนาฬิกาอย่างเดียว แต่ว่าเขามี art gallery มีเดินเดินเดินอยู่สามารถจิบกาแฟไปด้วยได้ เพราะเขามีบูธกาแฟขายนะครับ แล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ
อืมจริงๆฟุกคิดว่านาฬิกามันเป็นอ
เป็นเป็น
c เซสซอรี่สำคัญกับเราแค่ไหน
ผมว่า ผมว่าแล้วขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ว่าเราว่าเราเนี่ยชอบทำอะไรนะสมมติว่าถ้าเราเป็นสาย activity เนี่ยก็ จะมีนาฬิกาเป็นพวก smart watch อะไรอย่างเงี้ยครับมาช่วยเราในเรื่องของการออกกำลังกายด้วย แต่ว่าถ้าเราเป็นสายแบบ luxury เราสามารถ เออเราสามารถใส่ไปงานนู้นใส่ใส่ไปงานนี้หรือว่าเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ ก็ผมว่า เดี๋ยวจบงานเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินดูซะหน่อย
แสดงว่าก็เป็นคนที่ไม่ได้มีแค่เรือนเดียว
ครับผมแต่ว่าคือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องสะสมเนี่ยจะเป็นคุณพ่อผมสะสมครับผมอืมใช่
ตัวเราเองล่ะคะที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เรามันจะต้องเป็นประมาณไหนคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นแบบใส่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะใส่ใส่แบบไปลุยใส่เล่นกีฬาอะไรอย่างงี้นิดนึงอะครับถ้าเป็นผม
อืมอย่างเมื่อกี้เดินเดินดูก็เห็นว่าอยากได้หลายอัน
อืมใช่ครับ
มีตั้งงบไว้ว่ามันจะต้องประมาณเท่าไหร่เพราะบางอันก็รู้สึกว่าทรงคุณค่า
อืมก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งงบอะไรอย่างงี้ไว้เลยครับผมว่าราคามันอยู่ที่แบบ เราเราถ้าเราชอบอย่างนี้เราเออใช่ครับเรา
อยู่ที่ใจ ถ้าใจเราได้ราคาก็ไม่สำคัญ
ใช่ครับ
แต่ว่างานนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะ
ใช่ครับงานนี้ก็โปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับถ้าใคร ถ้ามากันไม่ทันเนี่ยอาจจะอาจจะของหมดได้นะครับเพราะว่ามันมีรุ่น limited edition อะไรอย่างนี้หลายรุ่นด้วยใช่ครับ
อย่างพอเรามาเดินรีวิวแต่ละบูธเราทึ่งเลยว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากในแต่ละยี่ห้อ
ใช่ครับก็ เขาอ่า brand ambassador แต่ละคนก็สามารถแบบเอออธิบาย เราสามารถถามเขาได้เลยว่าเราเออเราชอบแบบไหนเราอยากได้แบบไหนเขาก็พร้อมบริการเราเต็มที่ตลอดในงานนี้
อ่ะให้ฟุกเชิญชวน
สุดท้ายแล้วค่ะเชิญชวนแล้วก็ฝาก
มีถึงวันไหนอะไรยังไง
ครับผมงานนี้นะครับก็ใครอยากจะมาดูนาฬิกากันนะครับหรือว่าใครเป็น Watch Lover เนี่ยก็สามารถมาได้ที่นี่นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวกับงาน Central The Ultimate Watch Fair สองพันยี่สิบสาม ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับก็ ทุกคนที่นี่พร้อมบริการคุณอยู่นะครับแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำได้เสมอครับ
อ่าเป็นไงบ้างซีรีส์เรา feedback เป็นไงนี่ อี พี ที่
ครับ
คือพรุ่งนี้คือ
พรุ่งนี้ อี พี ห้าแล้วครับใช่
เป็นยังไงบ้างที่แบบ
ก็ ตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามันเหมือนเหมือนเราได้ได้ไปดูตัวเองเล่นแล้วเราแบบเหมือนเราไปกับ story ไปกับเรื่องราวเหมือนเราเป็น <laughs> เป็นคนชมคนหนึ่งที่มาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกรู้สึกสนุกดี
มันแตกต่างจากตอนเล่นมะพอมานั่งดูเองเป็นในฐานะคนดู
ใช่ครับ อืมตอนตอนตอนนั่งดูเองมันมันรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงอะเพราะว่าเราแบบอย่างเงี้ยดูตอนแรกเนี่ยมัน เพราะว่าแบบเราเราไม่รู้ว่าเออมันจะมันจะโอเคไหมทุกคน feedback อะไรเงี้ยมันจะเป็นไงแต่ว่าพอพอออกมาแล้วมันก็รู้สึกสบายใจครับรู้สึกดีขึ้นครับอืม
แสดงว่าฟลุ๊คก็ยังตื่นเต้นทุกๆครั้งเพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นเรื่องแรกเราเล่นมาหลายเรื่องแล้วนะ
ใช่ครับก็ก็ตื่นเต้นทุกเรื่องใช่เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่เราแบบเราเราชอบด้วยเราก็อยากจะให้มันออกมาดี
เออ
ใช่ครับ
มันมีวิธีตรงนี้ยังไงที่ไม่ลดความตื่นเต้นปิดตาดูข้างเดียวหรือยังไง
<laughs> ก็ นั่งนั่งดูไปกับพี่คิดครับส่วนใหญ่นะผมแบบเออนั่งเวเวลามาอย่างอย่างพวกเนี้ยเราก็จะนัดกันแล้วว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะตอนต่อไปเออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็นั่งนั่งช่วยช่วยเชียร์กันอะไรเงี้ยมันสนุกดี
เออ อ่า อ่ะเวลานั่งดูอย่างเงี้ยดู react ไหมว่าพี่คิดเขา react ยังไงบ้างกับกับที่เขาดูของเขาเองอ่ะ
ดูครับดูครับ
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าถ้าแบบอย่างอย่าง ตอนสองเงี้ยมันจะมีซีนที่แบบเอออยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะแบบเหมือนเหมือนสู้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงพอหันไปมองแซวเขาอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกสนุกดีครับเวลาดูด้วยกัน
เออ อ่ะแล้วในส่วนของ part การแสดงเราอ่ะ เราใน part การแสดงของเราเองเราดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็
ว่าเขินตัวเองไหมหรือว่า
ก็ดูผมผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วแบบ เวลาดูเวลาที่ดูตัวเองเล่นเลยมันมันจะเห็นว่าแบบเราเราเล่นออกมาเป็นยังไงเราเล่นมาเป็นยังไงแล้วก็จะเอามาแบบสามารถเอามาปรับปรุงในเรื่องต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ครับแล้วก็
อืม
ใช่ครับเวลาเวลาที่ผมดูตัวเอง
เพราะหลายคน เพราะหลายคนมองว่าเราเล่นน่ะต่างจากตัวจริงตัวจริงเราเป็นคนเงียบแต่ว่าในเรื่องเราพูดได้ฉาฉานพูดได้คล่องมาก
อืม ใช่ครับ
มันมันมันต้องยังไงบ้างมันคือเป็น character นั้นเต็มที่เลยหรือว่า
ใช่ครับเวลาเล่นเราก็ต้องสวมจิตวิญญาณเข้าไปในปีศาจเลยครับเพราะว่า ตัวจริงของเรามันมันก็ไม่ไม่เหมือนในซีรีส์อยู่แล้วครับมันก็ใช่ครับเราก็ ต้องทำออกมาให้มันเออให้มันสมบทบาทให้มันเต็มที่มากที่สุดอะครับ
แล้วปีแสงมันติดมากับเราไหม
อะไรนะครับ
ปีแสงมันติดมากับเราไหมติดตัวเราออกมาไหม
ก็ผมผมรู้สึกว่าพอถ่ายซีรีส์เสร็จมันก็มีมีมีอะไรหลายๆอย่างหรือแบบข้อคิดอะไรเงี้ยว่าเออมันมันก็ติดมาเหมือนกันครับเออ
เออ
รู้สึกว่าเพราะเพราะรู้สึกว่าปีแสงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ลุยไปกับทุกอย่างเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ
เออ
พุชคนอื่น
อ่า
ไปให้ถึงแบบไปให้ถึงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเออเรื่องเรื่องแบบเนี้ยมันก็เอามาใช้ในชีวิตจริงได้
อ่า อ่า
อะไรอะไรที่แบบดีๆนะเราเอามาใช้ได้ใช่ใช่
แล้วมันมีไม่ดีหรอปีแสงมันไม่ดีตรงไหน
เออนะครับ
มันมีอะไรไม่ดีตรงไหนปีแสง
มันมันมันก็ไม่ได้มีแบบอะไรดีขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าแบบ อ่าเรื่องของความแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ใช่ผมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆเราตัวจริงเราเป็นคนค่อนข้างนิ่งเงียบไม่ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ <coughs> ครับ
เออพออย่างนี้มันก็คือแบบว่าติดมานิดหน่อย
ใช่
เออแล้วพอเราดูแล้วเราให้คะแนนเท่าไหร่พอมันจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว
<laughs> พอดูมาตอนนี้ ก็ สักสัก เจ็ดสักแปดเผื่อตอนหลังๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมว่า
อ่า
story มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนหลังเราจะได้จะได้เห็นบทสรุปว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อืม อืมทุกวัน
อืมก็ฝากติดตามด้วย
ทุกวันนี้มันยังมีความกดดันมาเพราะหลายคนก็คาดหวัง
ใช่
ตัวฟลุ๊คเองมันยังมีความกดดันหรือมันคลายกังวลไปบ้างแล้ว
ผมผมรู้สึกว่าพอซีรีส์มันออกมาแล้วอะผมพอได้เห็นว่าแฟนคลับเขาตอบรับมายังไงพอได้เห็น อะไรอะไรแบบนี้ผมรู้สึกมันมันค่อนข้างจะคลายความกดดันความเครียดเออลดลงเยอะมากครับ
อืมเรายังเก่งอยู่ไหมกับการเล่นซีรีส์วายของเราเพราะเราก็วายมาหลายเรื่องแล้วนะ
คือคือตอนเล่นมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะครับเออมันมันรู้สึกว่าเราเราเล่นมันมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยมันมันก็รู้สึกว่าเป็นเออเริ่มจะเป็นเราเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่
อืมอ่ะแล้วคุณคิดเขาให้ความสบายใจเรายังไงบ้าง buddy เรา
อ๋อพี่คิดก็ เอาจริงพี่คิดนี่แบบ น่าน่ารักมากเพราะเขาแบบคอยเออเขาคอยช่วยคอย support อะไรเราตลอด ไม่ว่าเราแบบมีคำถามอะไรเรื่อง character นี้หรือว่า scene นี้มันเป็นยังไง scene นี้มันยังไงเราเราถามเขาได้ตลอดเลยครับเพราะว่าเขาแบบค่อนข้างจะเปิดรับเปิดใจรับเราในทุกๆเรื่องนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เออเมื่อกี้ก็มามาเชียร์ด้วยอาจจะอาจเออใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่
เอาจริงเหรอ มาเชียร์ให้กำลังใจอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อคือน้องใหม่ออกงาน
ก็น่าน่ารักมากครับ
มาให้กำลังใจน้องใหม่
ใช่ครับงานนี้ก็เป็นงานแรกของผมด้วยใช่ที่ที่มาออกอีเวนต์
เออ เออ
ก็ก็เมื่อกี้เดินเดินอยู่ก็มองขึ้นไปข้างบนก็เห็นแบบโอ้โบกมือ
แล้วเรา ตั้งใจมาเชียร์เลย
ใช่
เออ
เขาได้บอกมาก่อนล่วงหน้าไหมว่าเขาจะมา
อะไรนะครับ
เขาทักมาบอกเราไหมว่าเขาจะแวะมา
บอกอยู่ครับเออ
เออสรุปก็คือไปเดินซื้อนาฬิกาด้วยกันครับ
ใช่
เออจริงๆเราทึ่งในความสามารถของคริสไหมเพราะว่าแม้อายุเขาจะเป็นพี่เราแต่ในเรื่องเขาต้องเล่นง้องแงงคือน่ารำคาญอ่ะเออเราทึ่งไหมว่าเขาเล่นได้แบบว่าดูเด็กลงอ่ะ
ผมผมรู้สึกว่าแต่ละซีนที่ผมเห็นเขาเล่นน่ะมัน ยิ่งยิ่งเรื่องนี้นะผมไม่เคยเห็นเขาแบบใน character แบบนี้มาก่อนแล้วแบบ คือคือตอนแรกพี่คิดเขาก็คุยกับผมเลยว่าแบบเอ้ย character แบบนี้มันจะเป็นไงแล้วพอเขาก็ไม่ไม่ชินกับ
อืม
character แบบนี้เหมือนกันนะแต่พอพอผมเห็นเขาแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันมันน่ารักอ่ะมันแบบมันเป็นอีกหนึ่ง character ที่เราไม่เคยเห็นจากพี่คริสใช่ไหมแล้วเราก็เออเรารู้สึกชอบ
อืม
character ของเขาไปด้วยเวลาที่ดูซีรีส์อะไรเงี้ยหรือเวลาที่เราเล่นเวลาที่เราเล่นในในฉากอะไรเงี้ยพอเห็นเขาบางบางทีมันจะหลุดขำอะไรเงี้ยผมก็
อืม
เออผมชอบชอบมากเลยครับ character แบบนี้
อ่าแล้วใน part ของคนคนนี้มาออกงานเป็นยังไงบ้างออกงานครั้งแรกคนเดียวจะต้องมาพูดอย่างเงี้ยมัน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 เออ
ก็ <laughs> เราก็พยายามสนุกไปกับงานครับพยายามสนุกไปกับบรรยากาศเพราะเขาก็มี เอ็ม ซี มาเดินกับเราด้วยเราเราไม่ได้จำเป็นต้องแบบอธิบายอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มี เอ็ม ซี ที่เขาเขาก็ช่วยเราพูดเรา
อย่างหลังจากนี้ไปมันต้องฝึกพูดให้มากขึ้นมาหรือว่าฝึกให้แบบว่า
สนุกดีครับ
ร้องแปดเพลงที่เราของเราที่เราจะร้องในเพลงเยอะๆด้วย
อ่าเราก็รู้สึกว่าเราต้องเตรียมเตรียมตัวอะไรมาเยอะๆเพื่อเพื่องานนี้แบบเตรียมตัวแบบ research แบบอะไรสินค้าอะไรของเขานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าอืมก็
แต่ถ้าออกงานกับพี่คิดเราก็โอเคกว่าเพราะว่ามี partner
อ่า
ถ้าได้ออกงานกับพี่คิด
จะมีไหมเร็วๆนี้
ถ้าได้ออกงานกับพีทก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจครับใช่ใช่มีมีวิกฤตก็เอออุ่นใจ
อุ่นใจ เออจริงๆจะมีออกคู่กันมา
ตอนนี้เหรอครับ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นงานแบบ งานด้วยกันก็จะมีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น Music Con เดือนหน้าใช่ปลายเดือน
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ก็
เพราะพี่ก็เคยไปมาแล้วเรา
ครับอ่าตอนนี้ที่คิดทำห้องซ้อมมาเรียบร้อยครับก็เออทำทำห้องซ้อมที่บ้านเขาก็อาจจะแวะไปซ้อมดนตรีอะไรอย่างนี้กันบ้างครับใช่
ทำเพื่อที่จะต้องไปซ้อมเลยเหรอคิด
<laughs> ก็อาจจะไม่ใช่เพื่อไปซ้อมโดยเฉพาะแต่ว่าเขาก็ชอบชอบทางนี้อยู่แล้วอะผมเป็นผมเองผมก็อยากมีเหมือนกันนะแบบห้องซ้อมอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นถ้าเราชอบดนตรีถ้าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะแบบมันเป็นความฝันเลยอะมีห้องซ้อมอยู่ที่บ้านเออ
แสดงว่าการไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันก็ต้องมี part ที่ต้องเป็น part ที่คู่กัน
ใช่ครับก็จะมีด้วยกันด้วยใช่
อืม
ก็
การการเลือกเพลงมันลำบากนะเพราะว่าแต่ละคนก็มี inspiration ในหัวเยอะมาก
ผมว่า ด้วย ก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีเป็น part ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เป็น part ของ คิดด้วยแต่ใน part ที่เราจะมาร่วมกันก็อาจจะเป็นเพลงอะไรที่เราแบบ อ่า ร้องด้วยกันหรือแบบเป็นเพลงในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยยากครับ
แต่แล้วฝากซีรีส์เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วมันจะเข้มข้นขนาดไหนจะหมุนลูกแก้วตลอดเวลาไหม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับ Be My Favorite นะครับบทกวีของปีแสงนะครับตอนนี้เดินทางมาเกือบจะครึ่งเรื่องแล้ว อี พี ห้าแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเข้มข้นไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ ดูความน่ารักของกวีด้วยนะครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับดูได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับผมทุกวันศุกร์
ขอบคุณครับ
ครับ